คอร์สนี้นะคะชื่อว่าคอร์ส Finding Your True Self ค่ะ การค้นพบตัวเองที่แท้จริงให้เจอ เราจะใช้เครื่องมืออยู่ประมาณ 3 อย่างนะคะในการค้นพบ อย่างแรกที่หงจะสอนพวกคุณนะคะ เกี่ยวกับการที่คุณนะสามารถอ่านลายนิ้วมือได้ด้วยตัวเองค่ะ นอกจากสอนศาสตร์ในการสแกนลายนิ้วมือแล้วนะคะครูหงยังสอนให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ coaching ตัวเองได้ด้วย แล้วหาทางออกได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามผ่าน NLP นะคะที่เขาเรียกว่า Neuro Linguistic Program ค่ะ และเป็นไฮไลท์หลักสำคัญเลยนะคะครูหงอะยังสอนให้เขาเนี่ยเรียนรู้วิธีการใช้การ์ดอันหนึ่งที่เรียกว่า Point of You ค่ะ การ์ดอันนี้เราต้องสั่งมาจากประเทศอิสราเอลนะคะที่ต้อง certify มาจากประเทศอิสราเอลด้วย ชาวยิวเขาใช้ศาสตร์นี้ในการค้นหาคำตอบผ่านจิตวิญญาณ ข้างในใจลึกๆที่บางทีแบบคำตอบมันหาไม่ได้อะแต่ว่าเราอาจจะได้คำตอบจากภาพภาพหนึ่งว่า ถ้าเขาเลือกสิ่งนี้ชีวิตเขาจะเป็นยังไง แล้วถ้าเขาไม่ได้เลือกมันจะเป็นยังไง เขาจะได้คำตอบทุกคำตอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อดีตปัจจุบันอนาคต หรือว่าการที่เขาตัดสินใจอะไรบางอย่างในชีวิตที่เขาต้องเลือก เขาจะได้รับคำตอบจากการ์ดนี้ แล้วเขาจะได้รับทุกคำตอบจากคอร์สนี้ด้วยค่ะ ก็คือสรุปง่ายๆเลยเป็นคอร์สเกี่ยวกับการที่หงจะสอนให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ coaching ตัวเองได้นะคะ จนประสบความสำเร็จ จนเขาไปสามารถทำได้ถึงตามความฝันของเขาเลยอะค่ะ
ก็วันนี้ดีใจมากเลยนะคะ ได้มีโอกาสได้มาเรียนเรื่องการสแกนนิ้วมือกับโค้ชหงนะคะกับโค้ชโก้ค่ะ เป็นศาสตร์หนึ่งที่ Amazing มากที่ได้มาเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็จะบอกว่าก็แปลกเลยอะว่า นิ้วมือเราเนี่ยสามารถบอกตัวตนของเราได้ โดยที่เราไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดไปดูที่ไหนแล้วนะคะ <laughs> เรามาดูด้วยการสแกนนิ้วมือค่ะ หาตัวเองจากการสแกนนิ้วมือ อันนี้แหละ ถ้าหากทุกคนมีโอกาสก็อยากให้ทุกคนมาลองหาตัวตนจากตัวเอง แล้วคุณจะเหมือน Amazing กับแปลกใจมากเลยว่ามันสามารถบอกเราได้
วันนี้ก็โชคดีมากเลยมาเรียนศาสตร์สแกนลายนิ้วมือแล้วก็เรียนไพ่ที่มาจากอิสราเอลค่ะ ซึ่งพบอย่างหนึ่งก็คือความแปลกใจไม่คิดว่าลายนิ้วมือที่มันมีมาตั้งแต่เกิดอะค่ะมันจะค้นพบศักยภาพ และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องไพ่นะคะ ไม่คิดว่าแค่ไพ่หนึ่งสำรับให้เราดูมันจะค้นพบปมในใจของเราได้อะค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาเรียนคลาสนี้ด้วยกันเพื่อจะค้นพบตัวเราเองค่ะ
ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาในคลาสของครูหงเนาะจริงๆเจอคุณหงจากรายการของคุณวูดดี้นะคะแล้วก็สิ่งที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือการขยายความการตีความนะคะของโค้ชเรื่องของลายนิ้วมือที่ชอบอีกอย่างหนึ่งมากๆเลยก็คือการ coaching โดยใช้การ์ดนะคะอันนี้จะค่อนข้างมีความแม่นยำแล้วก็สามารถที่จะเป็น guideline ให้เรา เดินต่อได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
แล้วคอร์ส Finding Your True Self อันนี้เหมาะกับใครใช่ไหมคะ เหมาะกับทุกๆ คนเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีเล่ม report จาก Brainergy แล้ว สแกนลายนิ้วมือ 10 นิ้วแล้ว ค้นหาตัวเองเจอแล้ว แล้วอยากจะไปต่อค่ะ ก็จะเหมาะกับระดับ entrepreneur หรือว่าเจ้าของกิจการค่ะ ที่เขาเนี่ยอาจจะต้องใช้ศาสตร์นี้นะคะ ในการที่เขาเอาไปแบบเหมือนกับเอาไปดูพนักงานเนาะเพื่อจะ put the right man in the right job นะคะ เอาไปแบบเข้าใจตัวเอง เข้าใจครอบครัวเขา หรือบางคนก็เป็นคุณแม่นะคะ มานั่งเรียนศาสตร์นี้ค่ะ เพื่อเอาไว้ใช้coaching ลูกเขาก็มีนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็เป็นแบบ คนที่เป็นอาชีพโค้ชอยู่แล้วนะคะเขาก็อยากจะเรียนรู้เครื่องมือพวกนี้เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์สแกนลายนิ้วมือหรือว่าศาสตร์ point of view ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เหมาะกับทุกๆ คนค่ะ ที่วันนี้คุณอยากจะหาคำตอบบางอย่างในชีวิต ว่าวันนี้ทำไมคุณถึงต้องทำสิ่งนี้นะคะทำไมคุณถึงต้องเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อจะมา reconfirm ตัวเอง แล้วก็สืบค้นบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณเองอย่างลึกซึ้งมากกว่าเดิมค่ะ และเราพบกันในคลาสนะคะ